สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้เซลโยจะมารีวิวนะครับโตโยต้านะครับ Revo 2.4G นะครับ Prerunner นะครับ ตัวนี้นะครับ 2.4 นะครับ ตัวนี้ Prerunner นะครับ ปี 2021 นะครับ วันนี้เราอยู่ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ก่อนชมรถนะครับ เราฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กับเซลโยด้วยนะครับ เราเริ่มต้นกันด้วยนี่เลย กระจังหน้านะครับ ตัวหมูป่าเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดิมจากศูนย์เลยนะครับ อันนี้รีวิวรถนะครับ รีวิวแบบรถใหม่เลยนะครับ อันนี้นะครับ รถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ ถ้าได้ไปนี่สวยเลย นี่ครับแม็กอลอยเดิมจากศูนย์4ล้อเลยครับ สวยงามเลย นี่ กระจังหน้าไอกระจกมองข้างนะครับโครเมียมนะครับ สวยงามมากนี่เลยนะครับผม ข้างหลังนะครับ โลโก้รีโวนะครับ สวยงามมากนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปี 2021 แท้นะครับผมสวยงามเลยนะครับ ไมล์หลักพันนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ น่าใช้แค่ไหน นี่ครับผมสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านในนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ หน้าจอสวยงามนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้นะครับ ไมล์ไม่ใช่เล่นๆนะครับ ไมล์ 4,900 กว่าโลนะครับผมสวยงามเลย Toyota Revo Prerunner ปี 2021 นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้เราขายอยู่ที่ 669,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจทักมาคุยรายละเอียดกันได้เลย